After Work Podcast Give you good inspiration.
ส่งต่อสาระและแรงบันดาลใจดีๆให้กับคุณ สวัสดีครับ คุณอยู่กับ After Work นะครับ ในโลกปัจจุบันภาวะต่างๆรอบตัว เป็นสิ่งกระตุ้นให้เราเกิดภาวะโรคซึมเศร้าได้ง่ายขึ้น ไม่ว่าจะเป็นภาวะเศรษฐกิจที่ย่ำแย่ งานที่ตึงเครียด มีภาวะที่กดดันที่สูง บรรยากาศภายในครอบครัวที่ในความหวังดีของคนใกล้ตัวอาจจะกดดันและทำร้ายกันเองโดยไม่ตั้งใจ ความคาดหวังต่างๆจากคนรอบข้าง และของตัวเองที่มีต่อสังคม จนบางครั้งเราหาทางออกเองไม่ได้ และไม่รู้ว่าจะไปสื่อสารกับใครให้เข้าใจ ซึ่งสภาพแวดล้อมต่างๆเหล่านี้ สามารถนำพาให้เราป่วยเป็นโรคซึมเศร้าได้ง่ายขึ้น ซึ่งในวันนี้ผมขออ้างอิง ห้า ไลฟ์สไตล์ที่จะสามารถช่วยเราให้ห่างจากโรคภาวะซึมเศร้า ที่ได้รับการยืนยันจากแพทย์และจิตแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ ที่ผมได้อ้างอิงจากเว็บไซต์สาริกาดังนี้ครับ หนึ่ง ปรับพฤติกรรมการกินเพิ่มการออกกำลังกาย การที่เราปรับพฤติกรรมการกินก็คู่ไปกับการออกกำลังกายเป็นประจำ ซึ่งจะส่งผลดีต่อสุขภาพจิตใจและป้องกันโรคซึมเศร้าได้ครับ สอง ลดละเลิกบุหรี่ดื่มเหล้าให้น้อยลง มีงานวิจัยทางการแพทย์ที่ออกมายืนยันว่าการดื่มแอลกอฮอล์และสูบบุหรี่ที่มากจนเกินไป จะส่งผลต่อร่างกายและกระทบต่อสุขภาพจิตใจ สาม ให้ความสำคัญกับการพักผ่อน การนอนเป็นสิ่งที่คนยุคนี้ไม่ค่อยให้ความสำคัญ จนกว่าจะเกิดผลเสียต่อร่างกาย ฉะนั้นอย่าละเลยจนสายที่ยากเกินกว่าจะแก้ไขได้นะครับ สี่ ปรับชีวิตให้ใกล้ชิดแสงตะวันและธรรมชาติ การได้รับพลังบวกจากแสงแดด มีส่วนช่วยให้สารเคมีในร่างกายที่เรียกว่าเซโรโทนินทำงาน และส่งผลช่วยรักษาสมดุลอารมณ์ให้ดีขึ้นได้ครับ และ ห้า ระบายออกมาบ้าง คนเราสามารถอ่อนแอได้ครับ หาคนที่รักหรือคนใกล้ชิดที่เราสนิทไว้ใจได้ ที่พร้อมรับฟังเรื่องราวของเรา เล่าให้เขาฟังบ้างครับ มันช่วยให้ดีขึ้นได้ แต่ถ้าไม่มีจริงๆ จิตแพทย์ช่วยคุณได้ครับ และนี่ก็คือทั้งห้าข้อนะครับ บางคนอาจจะคิดว่ามันคือห้าข้อง่ายๆ มันก็อาจจะมีส่วนช่วยจริงๆนะครับ ในห้าข้อพื้นฐานนี้ถ้าเราลองทำ มันก็อาจจะช่วยคุณได้นะครับ และในวันนี้ผมขอไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่ติดตามเรานะครับ After Work สวัสดีครับ